ในโลกยุคปัจจุบัน มนุษย์มีความพยายามในทุกๆทาง เพื่อผลิตอุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อสนองความต้องการขั้นพื้นฐาน และความต้องการจำเป็นในการดำรงชีวิต การผลิตสินค้าอุปโภคบริโภค และผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในแบบเดียวกันปริมาณมากๆ จะต้องอาศัยแม่พิมพ์ในการขึ้นรูป และกำหนดรูปร่างผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และขนาดตามความต้องการ ซึ่งจะทำให้ระบบการผลิตมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว ถูกต้อง และแม่นยำ ส่งผลต่อความได้เปรียบในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรม จากความสำคัญดังกล่าว ทำให้อุตสาหกรรมแม่พิมพ์ ได้รับการขนานนามว่าเป็น The Mother Tool of Manufacturing หรือ The Mother of Industry Products โดยอุตสาหกรรมการผลิตที่มีสัดส่วนการใช้แม่พิมพ์มากที่สุดของประเทศไทย คือ อุตสาหกรรมชิ้นส่วนและยานยนต์ และอุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งอุตสาหกรรมการผลิตทั้งสองประเภทนี้ มีสัดส่วนการใช้แม่พิมพ์รวมกันมากถึง ร้อยละหกสิบสอง ของปริมาณการใช้แม่พิมพ์โดยรวมทั้งประเทศ อุตสาหกรรมแม่พิมพ์จึงเป็นตัวจักรสำคัญในทุกๆอุตสาหกรรมการผลิต จนถูกจัดให้เป็นอุตสาหกรรมนำร่อง ในแผนแม่บทการพัฒนาอุตสาหกรรมไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ความต้องการแรงงานฝีมือทางด้านแม่พิมพ์ จึงสูงเป็นเงาตามตัว ทำให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งดำเนินการพัฒนาฝีมือแรงงานทางด้านแม่พิมพ์ ให้มีคุณภาพ รองรับกับความต้องการแรงงาน และเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นหน่วยงานสำคัญในการผลิตกำลังคนป้อนสู่ภาคอุตสาหกรรม โดยมีการเปิดหลักสูตรทั้งในระดับปวช และปวส สาขาแม่พิมพ์พลาสติก และแม่พิมพ์โลหะ การจัดการเรียนการสอนเน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริง ทั้งในสถานศึกษา ซึ่งเพียบพร้อมไปด้วยเครื่องมือเครื่องจักรสำหรับการฝึกปฏิบัติ ให้รู้จริง ทำจริง และยังมีการแสวงหาความร่วมมือกับสถานประกอบการทั้งในระดับสอส และระดับสถานศึกษา เพื่อจัดประสบการณ์จริงให้ผู้เรียนในการฝึกงานในสถานประกอบการ มีการจัดสภาพแวดล้อมและเปิดโลกทัศน์ทางการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนเห็นโอกาสและความก้าวหน้าในอาชีพ
ก็เป็นสาขาที่สถานประกอบการต่างๆนะครับ หรือโรงงานอุตสาหกรรม ต้องการคนที่จบจากสาขานี้ จำนวนมากครับ ก็คือจะทำให้มี รายได้ที่ค่อนข้างสูงนะครับ
ที่ผมเลือกมาเรียนสาขาแม่พิมพ์นะครับ ก็คือ เป็นสาขาที่มีความต้องการทางด้านอุตสาหกรรมแม่พิมพ์นะครับ ก็สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าจะไป ทำงานแล้วก็ ส่งตัวเองเรียนระดับที่สูงขึ้นไปในวันเสาร์อาทิตย์เงี้ย
จากการจัดระบบการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ ความร่วมมือกับสถานประกอบการ ทั้งภาครัฐและเอกชน ทำให้ผู้เรียนสามารถปฏิบัติงานในสถานประกอบการได้ทันทีเมื่อจบหลักสูตร และยังสามารถก้าวสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจได้อย่างมั่นคงอีกด้วย
ช่วงเวลาที่ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบนะครับ สิ่งที่ประทับใจก็คืออย่างแรก ครูผู้สอนนะครับ มีความชำนาญสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับผมได้ดีนะครับ การเรียนการสอน นอกจากเรียนทฤษฎี ผมก็ยังได้ฝึกปฏิบัติจริงกับเครื่องจักรนะครับ และได้ออกฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการนะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานทำให้ผมได้เข้ามาทำงานนะครับ ในบริษัทคานิมิสึนะครับตำแหน่งสตาฟครับ งานที่ผมทำนะครับ เป็นงานเกี่ยวกับไทเอา นอกจากนี้นะครับ ผมยังได้มีโอกาส ไปศึกษางานในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นเวลาสองปีนะครับ บริษัทคานิมิสึนะครับ ก็ได้ให้ค่าตอบแทนที่ทำให้ผมสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับ
จากการสำรวจของสภาอุตสาหกรรมเกี่ยวกับความต้องการกำลังคนของภาคอุตสาหกรรมใน หก กลุ่มอุตสาหกรรมหลัก พบว่ามีความต้องการแรงงานระดับอาชีวศึกษาในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สูงถึงกว่าแสนคน ซึ่งสาขาที่ต้องการแรงงานสูงสุดหนึ่งในนั้นก็คือ สาขาแม่พิมพ์
การที่เราจบปวชมาเนี่ยนะครับเป็นการเรียนที่คิดว่าเป็นความต้องการของประเทศเนี่ยค่อนข้างมากนะครับนั้นตรงนี้ก็อยากจะให้เชิญชวนว่า น้องๆนะครับให้มาเรียนทางด้านอาชีวศึกษาเนี่ยเพื่อที่จะ ไปแข่งขันกับประเทศญี่ปุ่นนะครับประเทศเกาหลีหรือประเทศไต้หวันได้เพราะว่า เราเรียนแล้วทำได้นะครับเรียนแล้วสามารถที่จะ ไปประกอบอาชีพนะครับจริงๆได้นะครับซึ่งเป็นความต้องการของประเทศเนี่ยค่อนข้างมากมีรายได้สูงแล้วก็ สามารถที่จะ เป็นเจ้าของกิจการนะครับได้ในอนาคตครับ
ประเทศไทยเราตอนนี้นะครับถือว่าการขยายตัวของอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยเป็นไปอย่างมากและอย่างรวดเร็ว ทำให้ทางด้านอุตสาหกรรมแม่พิมพ์ก็เลยกลายเป็นสาขาอุตสาหกรรมที่มีความต้องการเป็นอย่างยิ่ง ปัญหาอุปสรรคในขณะนี้ที่เราจะพบเจอมากที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของการขาดแคลนบุคลากรนะครับ สมาคมอุตสาหกรรมแม่พิมพ์ไทยก็พยายามที่สนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาบุคลากร เพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของทางด้านอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทในเรื่องของการเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดหลักสูตรหรือสนับสนุนทางด้านการจัดอาชีวศึกษา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เยาวชนน้องๆลูกๆนะครับที่กำลังเรียนอยู่ในระดับมัธยมกำลังมองหาเพื่อที่จะ คัดสรรว่าอาชีพอะไรที่จะเป็นอาชีพที่มีอนาคตที่ดีนะครับก็อยากจะบอกว่า สาขาช่างแม่พิมพ์เป็นสาขาที่น่าสนใจมากสำหรับยุคปัจจุบันนะครับ